ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้เป็นงานทอดกฐิน โดยเจ้าภาพหลักก็คือพ่อยวัยนามมารดาและก็นายแก้วจิลำพร้อมทั้งแม่ใหญ่ทิ้งสุชาลีนะครับ เป็นเจ้าภาพ ทอดที่วัด บึงกระจับและกาสามัคคี พี่น้องสาธุชนทุกๆท่านมาร่วมกันขอขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องปอปลาย FC ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเมื่อนี้ทีมงานป๋าจอนพร้อมคณะได้เดินทางมาทอดกฐินอยู่ที่วัดบึงกระจับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ตอนนี้ได้เวลาสิออกแห่แล้วนะครับเด้อ นี่ครับขอบคุณขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับเด้อ นี่บริวารกฐินนะครับ หรือว่ากองกฐินเป็นกล้วยเป็นอ้อย นี่ครับกองหมอน นะครับนี่ บริเวณ ผู้ใดยังบ่ทันได้ผ้าไตรบริวารก็เชิญนะครับ ยังไม่ได้ผ้าไตรบริวารก็พร้อม น้องบนดูกล้องหน่อยน้องบนนี่ครับทีมงานคนสวย กำลังเท นี่พ่อใหญ่ไวนะครับได้ ครับและแล้วนะครับตัดภาพมาตอนนี้กา ขบวนกฐินกำลังสีแห่รอบศาลาการประเรียนของพี่น้องชาววัดบึงกระจับ นะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับออกแล้วครับกฐินกำลังแห่นะครับ เด้อครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับไปไปไปสาธุสาธุ สาธุสาธุด้วยกันนะครับ ไปเลยไปเลยไป ไปครับไปตอนนี้ขบวนไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ ตะไลกำลังขึ้นนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ของการทอดกฐิน สามัคคีและไม่สามัคคีนะครับ นี่คือทีมงานและก็ ไตเอกไตรองรูปมาด้วยกันนะครับนี่ปีนี้ปี67นะครับทอดที่วัดบึงกระจับ โอเคครับโอเค ครับตอนนี้กฐินกำลัง แห่นะครับเด้อ สวัสดีพี่
ทำงานไม่มาจะแม่บ้านเลี้ยงหลาน
จ้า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  เลี้ยงปกติครับ พี่น้องปองไปสาธุชนผู้ที่ใจบุญกำลังเดินแห่กฐินนะครับ ถวายกฐิน สามัคคีนะครับทอดที่วัดบึงกระจับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับนี่ไม้เฟสป๋าจอน FC นะครับ FC คนสวยเลิศบ่มาติว่าเลิศอ่ะ
โอ้ยโดนตียุกไก่ มีบางเดียวแต่ หัวใจไฟเก็บ นั่น
อย่างเร็วๆเนี่ยสามคนน่ะนะ สวัสดีน้องสมัยมาจากสวีเดนนะครับนี่โอเคโอเคโอเค นี่ครับเป็นรอบ ที่สองนะครับหรือรอบที่หนึ่งกำลังจะ ครบนะครับเลยเนี่ยเริ่มต้นจากนี่ครับนี่คือท่านพ่อไทยยก พานสาเสนแล้วก็ ท่านพ่อไทยยก หลายๆคนนะครับนี่จำชื่อก็ไม่ได้ นี่ครับกำลังถือผ้าไตร หรือว่าผ้ากฐินนะครับ นะครับเป็นรอบที่สองนะครับ กำลังแห่กฐินนะครับเป็นรอบที่สองนะครับเด้ออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ ที่วัดบึงกระจับ ตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับตะไลกำลัง ครับทีมงาน มาดามน้อย เจ้ผ่องศรี คนสวย นี่เรามา ฟังนี่ก็ดี อันนี้ก็เรียกแห่กฐินนะครับ รอบที่ 3 รอบสุดท้ายนะครับ ยังไม่เจอ FC เพิ่งเจอเนี่ย
จ้าคิดถึงนะคะ
โอ้โห FC พ่อกูละเงิดหลาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเด้อมือนั้นมาส่งลูกให้
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ นี้ผ้าพระกฐินก็มาถึงอาสนะสงฆ์แล้วครับ แต่ยังไม่ได้ทอดนะครับ ตอนนี้กำลัง นี่กำลังบรรดาสาธุชนแขกผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับกำลัง นำบริวาร พระกฐินและไตรกฐินขึ้นสู่ศาลาการประเรียนของพี่น้องชาววัดบึงกระจับนะครับ
ของอันคนเดียวมาอีกแล้วจะไปเก็บไป
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเคเนี่ยทีมงานป๋าจอนนะครับโอเคครับ ครับและ เวลาก็มาถึงนะครับ
ภริตวาเมตตังเมตตาภะทัน
เพราะว่าเราจะได้ทอด กฐินหรือว่าทางท่านพ่อทายกท่านจะได้
ตา อาวิสาติตาภริตังภะทัน
บรรยาย
โต
นี่ครับบรรดา
สัพเพกาเมจรุเปคิริขะระตะเตจันไตเท วิมาเน ทีเประเทจะคาเม
พี่น้องชาวตำบลบึงกระจับ
กรุณาคา เนเค
อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
หะวัตถุมิเท เต ภุมาจยันตุเทวาชลทลาอิสเมยังคาคันทัพพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวราวัจนังสาธโวเนสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอาจัมภะทันตาธัมมัสสวนกาโล อาจัมภะทันตาธัมมัสสวนกาโล อาจัมภะทัน ตา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่ประจำอยู่เบื้องทิศบุรพา จงลงมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐินทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้า ค่ะ ครับต่อไปทิศอาคเนย์นะครับหันนิดหนึ่งขยับนิดหนึ่งนะครับอาคเนย์ นะครับ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่ประจำอยู่เบื้องทิศอาคเนย์ขอจงลงมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐินทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้าค่ะ
สาธุ
ครับทิศทักษิณนะครับทิศใต้ครับหันหน้าไปทิศใต้เลยครับ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่ประจำอยู่เบื้องทิศทักษิณขอจงลงมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐินทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้าค่ะ สาธุเจ้านะครับ ครับขอละดีครับไอ้ตอนนี้ครับเดินพวกข้างหน้าก็ได้นะครับ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่ประจำอยู่เบื้องทิศ หรดี ขอจงลงมาร่วมอนุโมทเอาเงินถวายพระเจ้าอนุโมทนา ผ้ากฐินทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้าค่ะ ปัจจิมครับตะวันตกครับหันหน้าไปตะวันตกเด้อ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่ประจำอยู่ทิศปัจจิมขอจงลงมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐิน ทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้าข้าเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลายที่ประจำอยู่เบื้องทิศ ปัจจิม พระ อันนาเป็นนะครับทิศอุดรครับ
ทิศอุดร
ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายที่ประจำอยู่เบื้องทิศอุดร ขอจงลงมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐินทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้าข้า นะครับแต่ว่าก็จะเป็นทิศเบื้องบนเด้อ
นี่คือบรรดาญาติโยมสาธุชนที่มาทอดกฐินวันนี้นะครับ
วันนี้เป็น ทิศเบื้องบน
ที่วัดบึงกระจับนะครับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ขนาดที่สาม ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่ประจำอยู่ ผ้ากฐินทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้าข้า สาธุ ครับต่อไปจะเป็นทิศเบื้องล่างนะครับ ทิศข้างล่างก้มหน้าลงจักหน่อยก็ได้ ประจำอยู่มหานรกอเวจีนรกจงขึ้นมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐินทานพร้อมกันทุกตนทุกองค์เถิดพระเจ้าข้า สาธุ ตัสสะ
ตอนนี้ก็จะถวายกฐินแล้วนะครับ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะ ทุกสัง ปริคันนาจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ครับ นิมนต์พระพุทธเจ้า
แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุ
ปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่พระ สิริโสภโณ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินฐานกิจให้ถูกต้อง ตามพระบรม ครั้งสมควร จงทักท้วงขึ้นทักมาระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงสัจจาสาธิยานขึ้นพร้อมกันเถิด
ตอนนี้บรรดาญาติโยมสาธุชนหรือว่า บรรดาผู้ใจบุญใจกุศลนะครับกำลัง ถวายปัจจุปัจจัยนะครับถวายบริวารผ้ากฐินนะครับเนาะครับสวัสดีครับ ไปเลยครับ นั่งที่เก่าบอกเขาเลย นั่งที่เก่าบอกด้วย
เอาซองออกใส่พานซองออกใส่พานแล้วผ้าสบายนะ ซองใส่พาน เดินหน้าไปเลยมาทางนี้มาทางนี้ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอมาทางนี้เลยเดินหน้าไปเลย
ห้ามย้อนสอน วันนี้สาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศลนะครับกำลังถวายผ้าใจผ้า กฐินนะครับกฐินละทานนะครับที่วัดบึงกระจับตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนาะ พี่น้อง ใจบุญใจกุศลได้มาทำบุญร่วมกัน
เดินหน้ามาเลย
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
องค์ไหนถวายองค์ไหนก็ได้ องค์ไหนก็ได้ เดินหน้าเดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาเลย ว่างว่างเดินหน้ามาเลย เดินหน้ามาเลย ถวายองค์ไหนก็ได้
นะครับตอนนี้กำลังถวายอยู่นะครับเนาะ
แต่ว่าเขาได้รับต้องขนาดการไป อะไรครับ ว่าต้องในต้นนะครับต้น
นี่มันเรียกว่าต้องรอ ไม่ว่างเอาเลยตรงไหนว่างเอาเลย ไหนว่างเอาเลย นี่ว่างว่างเดินหน้าเดินหน้าเลย ไหนว่าง
นะครับบรรดาญาติโยม
เก็บใส่บาตรเก็บใส่บาตรใส่บาตร เอาละพอประมาณพอประมาณ ว่าจะไปขวาจะไปขวา
ก็ถึงเวลาที่จะได้ทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรท่านให้พรก็จะได้เดินทางกลับ นะครับทีมงานป๋าจอนก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ได้มาทอดกฐินที่วัดบึงกระจับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับประจำปีพ.ศ. 2567 ก็ขอขอบพระคุณสาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศลทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับเนาะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะอนุโมทนาสาธุสาธุการด้วยกันครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องปองไป FC ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับ บรรดาสาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้ได้มาทอดกฐินที่วัดบึงกระจับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับมื้อนี้มาพอ กับทีมงานนะครับ แจกโรงทานครับมื้อนี้ มาทำโรงทานบ่
ครับผม
มีรายการที่อย่างเนี้ย
โอ้มื้อนี้มีลูกชิ้นปลา มีฮอทดอก มี หลายอย่างครับร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
ที่ใดครับท่านที่ใดอยู่
วัดบึงกระจับครับผม
วัดบึงกระจับบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
พี่น้องปองปลายเห็นอยู่กะมาเอาบุญน้ำกันเด้อครับเด้อ
ครับมาบุญร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้องแก้ว เป็นไงวันนี้ได้มาทำโรงทานใช่ไหม
ครับ
ทำโรงทานนี่น้องแก้วกี่ลำมาเด้อครับเด้อมา ตอนนี้ยังท่านอยู่ไหมน้องแก้วอ๋อยังบ่ทันได้ทอดยังบ่ทันได้เวลาเด้อครับเด้อ ยังนี่กระเจี๊ยบ อะไรนะ ลูกชิ้นสมุนไพรเหรอ โอเค วันนี้มีอะไรนะ
สวัสดีค่ะ มีน้ำลำไยค่ะ
มีน้ำลำไยนะ แจกฟรีที่วัดบึงกระจับ
จ้า
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเย็นค่ะ
โอ้โห มานะครับ ของประเดทำงานนะครับ นี่ เสี่ยสุทัศน์เด้อครับเด้อ ครับ กำลังสิทอดแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ เห็นคลิปนี้อยู่กับมาโรงทานที่วัดบึงกระจับนะครับนะ นี่กำลังขมุกขมุมอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แจกนะครับ มายังมาทันอยู่นะครับเด้อ อยู่ที่วัดบึงกระจับนะครับ งานทอดกฐินสามัคคีของวัดบึงกระจับ มา มาครับ มานำกันเด้อครับเด้อ มากินลูกชิ้นกับทีมงานป๋าจอน กำลังขมุกขมิ้นอยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาทอดกฐินที่วัดบึงกระจับนะครับเด้อ นี่ครับ บริเวณงานบึง นี่ต้นกฐินครับ บริเวณกฐินสามัคคีที่วัดบึงกระจับ ในบรรดาญาติโยมแขกผู้มีเกียรติ และก็ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับเด้อ มาทำบุญด้วยกันนะครับ ที่วัดบึงกระจับ ทานวันเนี้ย
ได้ร่วม
รวมกันใช่ไหม โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ มา โอเค เสี่ยดำมาไหม เสี่ยดำ
มาค่ะ เสี่ยดำกำลังมา
เออ ได้บุญเยอะๆ ได้บุญเยอะๆ นี่ครับ วันนี้มีลูกชิ้นนะครับ โอ้โห หวานแจ๋วเลย
มันหนัก มันกินไม่ได้
เป็นไง น้ำจิ้มใครทำเนี่ย น่าจะอร่อยนะ ดูแล้วนะ เอามานะครับ พี่น้องอยากจะกินลูกชิ้นฟรีที่วัดบึงกระจับนะครับ ตอนนี้กำลังจะได้เลิกแจกแล้ว แจกฟรีงานกฐินประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแจกโรงทานกับทีมงาน เชิญหน่อย
วัดบึงกระจับค่ะทุกคน
เอาดูนะครับพี่น้องนี่ วันนี้มีโรงทานลูกชิ้น
มีโรงทานลูกชิ้นมา
แจกฟรีอ่ะ
มีโรงทาน โรงทาน
นี่แหละ หลายคนรวมๆ กัน
ทอดกฐิน
ยังไม่ได้แจก ยังไม่ได้แจก
เออ ใจเย็นๆ ใจเย็น เดี๋ยวได้
อย่าละเลย พี่น้องทั่วถิ่น เสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยิน เป็นงานกฐินของวัดบ้านเรา ถึงกาลแล้วหนอพอออกพรรษา กฐินทานนั้นนาตามมาเหมือนเก่า บุญประเพณี มีนานเนาสมัยพระพุทธเจ้าของเราก็มี รวมกันทอดผ้าโมทนากฐิน เชิญท่านทุกถิ่น เพิ่มบุญราศี เป็นกุศลพิเศษเจตนาดี บุญยิ่งใหญ่นี้ทำยากยิ่งนา จะต้องอาศัยซึ่งกำลังทรัพย์ และตามอันดับคือกำลังปัญญา เข้ามาประกอบกับกำลังศรัทธา จึงจะเป็นบุญญา กฐินทาน การทอดกฐิน ผมฟังพระกล่าวอานิสงส์นั้นเล่ามี มหาศาล จะขอสาธกยกมาเป็นนิทาน เพื่อให้ท่าน ประดับปัญญา ด้วยสมัยก่อน พุทธกาลครั้งกระนั้นองค์พระสัมมากัสสปะเจ้าเป็น
นี่เป็นทีมงานของพี่น้องที่มาแจกโรงทาน นะครับ ขอเสียงหน่อยดิ มาจากไหนครับ
อันนั้น
มาจากไหน
มาจากกรุงเทพค่ะ
อันนี้มาจากไหนครับ สมอทอดเหรอ
จากสมอทอดครับผม
เสี่ยดำ
บ้านเรานี่แหละ
โอเคครับ ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆ ด้วยครับเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน ทานครั้งนี้นะครับ ขอให้กลับมาร้อยล้านพันล้านเด้อ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ นั่นแหละ
ถ้าผู้ใดอยากได้หลายๆ ไปปล้นธนาคารเอาโลด
กำลังแจกทานอยู่ที่โรงทานวัดบึงกระจับนะครับ กำลังแจกทาน นี่ครับ